สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์กุ้ง NK มหาชัยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาชมรถเชฟโรเลตคันนี้ตัวหน้า MY ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นน้ำมันฟรีเต็มถัง 6 เดือนให้ไปเลยเต็มๆจุๆนะคะ จบออกรถที่0 บาทนะคะ จัดทรงลงแม็กแต่งหล่อให้แล้วนะคะ ใครได้รับไปบอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มกับรถคันนี้นะคะ รถสีบางเดิมทั้งคัน ไม่เคยผ่านการเก็บสีมาแม้แต่จุดเดียวนะคะ ด้านหลังเราติดตัวค้ำให้1ตัว ตัวนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้ เป็นรถบ้านสภาพดีภายในเป็นเบาะผ้า เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้หน้าจอเป็น DVD เลขไมล์เดิมๆเลยนะไม่ถึงหลักแสน รถบ้านสภาพใหม่สภาพดีมากนะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงหลายแสนเลยนะคะ ที่ไหนไม่มีศูนย์บริการนะคะ NK มีศูนย์บริการรับดูแลเชฟเป็นพิเศษเลยห้องเครื่องกันเลยนะคะ รถของเรานะคะไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีตัดต่อเครื่องนะ ไม่ผ่านการติดแก๊สรถสภาพเดิมสภาพดีเลย เราคัดสรรคุณภาพรถยนต์มาให้กับลูกค้าเป็นพิเศษเลยกับลูกค้าของ NK มหาชัย ใครที่ตามหารถบ้านสภาพดีนะคะ ไม่ควรพลาดรถยนต์ของ NK มหาชัย มีโปรโมชั่นน้ำมันเต็มถัง 6 เดือนนะบอกกับคุณลูกค้าเลยว่าน้ำมันของเราเต็มถัง 6 เดือนให้ไปเลยฟรีๆนะคะ และที่สำคัญจบออกรถ0 บาท รถสภาพใหม่มาก เหมือนกระโดดออกมาจากป้ายแดงเลยนะคะ ใครยังไม่เคยสัมผัสลองเข้ามาสัมผัสที่ NK มหาชัย รับรองมีรถให้เลือกหลากหลายมากมาย คุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ